โอ้ย
ว่าไงจ๊ะ
แข่งใครมาเมื่อกี้อะ
ฮะ
ใครมาบ้าน
ไม่มี
ไปไม่ขี้ไม่ได้วะ
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
เป็นไรเหี่ยว
วอสามเรียกวอสี่วอสามเรียกวอสี่
เป็นที่อะไรวะ
พร้อมเปล่า พร้อมเปล่า พร้อมไหม
เสียไปแล้วเหรอ
เป็นอะไร
พร้อมเปล่า มาเน่
อะไรเป็นเหี้ยอะไรอีบ้า
พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้พวกคุณจะต้องไปเป็นสายลับ
ไม่รู้
เราจะแอบเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านของพี่ชาติโดยที่ไม่ให้พี่ชาติ
ไปทำไมสกปรก
แม่งไปหรอกบ้าแล้วไงมาเป็นเรื่องมาเลยนะกองขยะที่มีชีวิตมึงไปเล่นบ้านพี่ชาติมึงไปเล่นสายสาม
เอาหมูพ่อก็เหมือนกัน
เอาดอดแอดแอด
ไม่เกี่ยวเก่าพ่อสกปรกพ่อ
หยุดยังไงวันนี้ทุกคนก็ต้องไป
ไปไหนอีกอะ
เพราะวันนี้เรามีภารกิจ คุณรู้หรือเปล่าว่า Free Fire เขามีตัวละครโมโค มันเป็นตัวละครเกี่ยวกับการแฮกเกอร์เป็นสายลับแง่
อ๋อ
เนี่ยโมโค
เคยเห็นอยู่เป็นตัวผู้หญิงแบบว่าสวยๆหุ่นดีๆอย่างนี้ยิงอะไรเนี่ย
ฮะ
ยิงอะไร
ยิงตรงนั้นจะยิงตรงนี้
แล้วเมื่อไหร่จะเจอ
โมโคเนี่ยเป็นตัวละครที่ 4 ที่ได้รับการปลุกพลังเกิดขึ้นพร้อมที่จะเปลี่ยนให้โลกนี้เป็นโลกแห่งไซเบอร์
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาบอกเลย แล้วโมโคเนี่ยนะจะมอบรางวัลให้สำหรับคนที่ช่วยเหลือเขาในวันนี้
หมายถึงพวกเรา
ก็คือพวกคุณนี่แหละ ช่วยเหลือชาย
ได้
ให้รางวัลพวกคุณ
ไอ้น้องจะยิงตรงนั้น
สามารถเปลี่ยนทุกสมรภูมิเนี่ยให้เป็นโลกไฟเบอร์
ไซเบอร์
ไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าบรรยากาศในเกมนี่
เจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ธรรมดา
เราก็ต้องเปลี่ยนใช่ปะ ต้องเป็นทีมสายลับนะ
สายลับ
ไม่มีใครจับผมได้
ต้องรับเนียนสายลับ
คุณสังเกตไหมเกมซ่อนแอบต่างๆ
เนียน
ผมคนเดียวไป
สายลับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หมดเฮ้ยยังไม่จบเลยเดี๋ยวโมโคร่างปลุกพลังนะคะสามารถเพิ่มระยะเวลาการ mark จุดศัตรูได้ด้วยซึ่งตอนนี้นะคะเพิ่มได้สูงสุดถึง 6.5 วินาทีไม่ว่าเขาจะแอบอยู่ตรงไหนเราก็จะเห็นเขา
The next day.
ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปนานแล้วสายลับเราน่าจะพร้อมแล้วนะอ้าวมาพอดี สายลับต่อ
ครับผมสายลับครับ
อะไร
สายลับไง
อะไร
คุณไม่รู้อะไรซะละพวกไรเดอร์เนี่ยแหละคือสายลับไปไหนก็ไปได้บ้านใครเห็นไหมเขาไม่สังเกตใช่ป่ะอยู่ดีก็มาอยู่บ้านนู้นบ้านนี้มาจอดรถอยู่หน้าบ้านเป็นชั่วโมงไม่มีใครสังเกต
โอเคผ่าน แล้วสายลับขอละ เดี๋ยว
ไม่ชักด้วย กระเป๋าตังค์ไม่เจอ
โอ้โหดีนะโชคดีที่ทักตอนหลังไม่งั้นฟาวเลย
เดี๋ยวสายลับอะไรเนี่ย
แต่ตัวเฮียเนี่ย ฝังตัวอยู่ในประเทศจีนมากว่า40 ปีแล้ว
สายลับจริงๆผมนับ1 2 3นี่หาไม่เจอมันต้องคืนกับผนังได้1 2 3ยังไม่เจอจริงด้วยว่ะ จริง เชื่อต้องเชื่อ
โมเยโมเย
โอ้ยสัตว์
เล่นขนาดนี้คนตัวต่อไปตายแล้วเนี่ย
คนเขาจะตายตาย ตายแล้ว ตาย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 โดมินิก เฮ้ยเหี้ยอะไรกันมาเฮ้ยดอมโทเลโต้
เฮ้ยดอม
สู้สู้ ครับ หน่วยไหนเนี่ยโรงพยาบาลศรีธัญญาส่งตัวมาแน่เลยเนี่ยหน่วยเนี่ย
ภารกิจวันนี้ก็คือไปใช้ชีวิตในบ้านพี่ชาติโดยที่ไม่ให้พี่ชาติเนี่ยรู้เลยว่าเราอยู่ในบ้านของเขา
เรามีสายไส้ศึกอยู่ที่นั่นคอยเปิดประตูให้
ใกล้ถึงบ้านพี่ชาติแล้วนะคะตอนนี้เราได้โทร เขาเรียกว่า
เรา
สายลับเจี๊ยบสายลับเจี๊ยบ
เรามีสายลับตำรวจนำไปดูหนึ่ง
โอ้รถตำรวจนำไปก่อน เป็นไงล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาพอดีมาพอดี
เดี๋ยวเขาเรียกเราเขางงกันนะ
จับพี่ชาติวะ
โดนคดีก่อนหน้าแล้วเหรอ คุณชูชาติอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนะโอเค
โจมตีโจมตีโจมตี
ไป
ฟ้าละฟ้าละแป๊บไปบอกครับมาเลยปุ๊บครับ
Hello, darkness, my old friend.
ใส่ลับกู ที่โดนทับใส่ลับกู
ใส่ลับแล้วตายไปหนึ่งคนแล้ว
ไปเราหาที่ซ่อนก่อน
ไอ้สัตว์แมงมุมไอ้เหี้ย
กูไม่น่าเอาสายลับคนนี้มาเลย ซุ่มซ่ามชิบหายเปิดไฟก่อนดิ
มันมาไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ว่าไงจ๊ะ
เห็นใครมาเมื่อกี้อ่ะ ใครมาบ้าน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ข้างบ้านเปล่า
สะดุ้งตื่นเลยกำลังนอนอยู่
เห็นไอ้ข้างบ้านอ่ะเห็นที่เขาเลี้ยงหมาอยู่ข้างบนไงข้างบ้านเปล่า
มีอะไรกินบ้างเหรอเนี่ย
มีข้าวอ่ะแต่ไม่มีอะไรอ่ะมีแต่ข้าวเปล่าอย่างเดียวอ่ะ
ขออยู่ในซอกไม่บอกใคร อยู่ในซอกใจอยู่ในนั้นของเธอ
คุณนั่นแหละไปทอด รู้จักทำมาหากินมั่ง
แค่ทอดไข่นี่ทำมาหากินเลยเหรอ
ทำกินเองมั่งนี่
โอ้ยทำไมช้อนบ้านกูใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
คุณชู
ไร ครับ
โทรศัพท์คุณข้างบนเร็วๆสิ
กินข้าวก่อนได้ไหม
ไม่ได้เร็ว
เดี๋ยวก็โทรกลับไปก็ได้
เฮ้ยเขาโทรมา2 สาย 3 สายแล้วเร็วๆด่วนละมั้งเร็วๆอาโทรมา
รู้กันมาจากไหน กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด กินนี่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 กินให้หมดกินให้หมด กินนี่กินนี่กินนี่ ว้าว เอากิน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไร เลย เขาขึ้นไปเขาเห็นได้ยินเสียงเหมือนโทรศัพท์อ่ะ
ทำไมคุณทำแบบนี้
ทำไม
ข้าวยังไม่ได้กินเลย
มีคนยืนถือฝรั่งอยู่เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมาม่า
ไม่เห็นไหมฝรั่งเขากินกันน่ะ ใครไปกินข้าวที่ได้ไงเขารู้ว่าพี่เพิ่งรอดไข่เลยมาเหรอ
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
เดี๋ยวนิสัยอ่ะ
มีข้าวไหมไหม
นิสัยอ่ะคุณ เลยลูกมันกิน
ไม่รู้อ่ะ แล้วลูกมันวิ่งลงมาแล้วก็กินพอเรารู้ว่าพี่จะออกมาปุ๊บ
โอ้ยคุณเดินไปแป๊บเดียวเอง
แบบอย่างนี้ไงเนี่ยผมเห็นไหม ไอ้ตัว อย่างเงี้ย
ไปลมไม่ดี แม่ข้าวทำไมไม่กินเลย
3:28 a.m.
คุณ เช็คสัญญาณ
แล้ว
เหรียญไม่ขึ้นเลย
เหรอ โอ้เดี๋ยวนี้เก่งว่ะ
ไม่
เล่นพุงเล่นพุง
เอ้าธรรมดา อะไรที่ได้ฟังกันหมด
อ๋อ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วถูเสร็จแล้วกวาดเรียบร้อย
เดี๋ยวทำงานก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ดูหุ้นจ้ะ
เก่งว่ะ
คุณ
อะไร
โทรศัพท์เขาอะ
คุณวางไว้ตรงไหนอ่ะ
วางไว้คู่กันเนี่ย
อ๋อไหน
วางไว้คู่กันเนี่ยโทรศัพท์เขาเนี่ยเอาโทรศัพท์เขาไว้ไหน
คุณหยิบไว้ไปลืมในห้องน้ำเปล่าคุณปกติคุณชอบเอาไปเล่น
ไม่ใช่อ่ะเอาไว้นี่จริงๆ
ในห้องน้ำลองไปดูในห้องน้ำเผื่อลืมไว้
แปลกๆนะวันเนี้ย ไม่รู้อ่ะบ้านเรารู้สึกแปลกๆเสียง
ข้างบ้านตรงไหน ดูดีๆดูทุกมุม โทรหาเลย ลองโทรดู
ไม่มีเสียงอ่ะ
โทรศัพท์บ้าอะไรตั้งเสียงสั่นไว้
จริงปะ
จริง อีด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 
อ่ะนั่นไงนั่นไง เดี๋ยว
ทำไม
นั่นไง
คุณก็วางไว้ตรงนี้แหละ
ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้วะเนี่ย
นิสัยยังไง
คุณจะแกล้งเขาทำไมเนี่ยนี่ถ่ายคลิปแกล้งเหรอ เดี๋ยวทำไมโทรศัพท์คุณเละอย่างนี้อ่ะ โอ้โหแม่งเข้าไปในลำโพงเหียบ
เราจะรู้ไหมอ่ะคุณเราไปทำอะไรมา
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ยพี่ ทำอะไรอ่ะเอ้ามึงอยู่ตรงนั้นเหรอ เยี่ยวเดี๋ยวก่อนขอขี้หน่อย ไม่น่ากินข้าวมันเยอะเลย
โอ้ย
เร็วเร็ว
ไม่ได้เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
มึงขี้เนี่ยนะ
เอาแบบเลือดสาดเลยป่ะ
หลังคา
ไม่ไหวพี่โดดไป
โดนแน่พี่ชาติ โดนกูแน่ กูไม่ลาด
อ่ะ เข้าห้องน้ำอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ใส่เนื้อเปิดห้อง เร็ว ปวดท้อง อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไร โอ้
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ใครเห็นก็ว่าตาย
เนี่ยใครแม่งขี้ไม่ได้วะเทียบแน่เลย ฉากเอ้ย คุณ
อะไร
ทำไมไม่ได้
อะไรไม่ได้
เข้าห้องน้ำอ่ะ
ออกไปออกข้างนอกมา
เอาแล้วเมื่อกี้ไงเข้าห้องน้ำ
คุณเปล่าขี้เราไม่ลาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากผ่านเลยห้องน้ำไม่กล้าผ่านเลย
เปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมไม่ปิดน้ำไปปิดน้
เราไม่เห็น ห้องน้ำผมไม่ได้ผมไปเล่นอยู่แรงมา
ำไปปิดน้
กลิ่นแรงเข้าแน่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ซ่อมเลย
เจอ
ให้อยู่ไหน
นี่นะขอเข้าไปหลบแป๊บนึงนะขอเข้าไปหลบแป๊บนึงได้ป่ะยิ้ม
กูเกลียดสายลับคนนี้มาก อะไร สายลับอะไรเนี่ย
ร้องซะ
เจ็บเอาไว้ไม่ได้
ำเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวคุณ
จะล็อกห้องทำไม
ไม่มีอะไร
ให้มึงนอนด้วยเหรอ
เออ
ฮะ ให้มึงนอนด้วยเหรอล็อกห้องทำไม
อ้าวไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เจี๊ยบ เอ้ยยังไงมันฉุนที่หมายเลย โอ้โห
มาทำไม
เมื่อกี้พ่ออยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรฉุนในห้องเรา โอ้โห ก็หน้านะมึงรักษาห้องนะ โอ้โหแม่ง ลูกถูกจับได้ไปรับแล้วถูกจับได้ ไปรับ
มาทำเที่ยวรายการ มาทำรายการโอ้โหนี่กูว่าแล้วโอ้ยจัดใครวะพี่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เป็นงานเลยกี้พ่อ
พ่อ
อ๋อเดี๋ยวพ่อพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เนอะ
เพิ่งมาทำอะไรกันเนี่ย
ก็ Free Fire เขามีตัวละครชื่อว่าโมโคเป็นสาวน้อยแฮกเกอร์ที่เพิ่งปลุกพลังมาวันนี้ก็เลยมาลองแฮกบ้านพี่ชาติดู
มาแฮกเกอร์บ้านกูเหรอ
ลองแฮก
บ้านพี่ชาติดู
อันนี้เขาเรียกยกเขา
ลองไข่เจียวแล้วก็ใช้ได้ลองเมียเขาแล้วก็ใช้ได้
ส้วมก็นั่งสบายอยู่
สงสารน้องน้องได้ออกแค่นิดเดียวเองนะ
ตัวตั้งนานให้กูเล่นจากโทรศัพท์
อยู่เป็นวัน
อยู่เป็นวันเลย
ใต้บันไดใต้บันได
มึงไปเรียนโทรศัพท์มึงไปเรียนโทรศัพท์พ่อดิโอ้โหแดกข้าวแดกน้ำ
เลอะเทอะไปหมด
มึงเนี่ยเอาขี้ไปหาตายเลย แม่งให้กูไปเรียนโทรศัพท์เหม็นยัง ไม่รู้สุก มา
เวลาอยู่บ้านนะกูไม่มีเกงกูอย่าพกโทรศัพท์
โอ้โหแม่งโคตรเหม็นเลยอะ
ว่าแล้ว
โทรศัพท์เหม็นมาก
วันนี้ก็พกข้างหลังงี้
ไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะสาวน้อยโมโคขอไปก่อนนะคะ จะไปเป็นแฮกเกอร์ในเกม Free Fire ต่อ ใครอยากลองเป็นแฮกเกอร์แบบง่ายๆ ก็ลองโหลดเกม Free Fire ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะ